นายกอบตนครสวรรค์ตกตรวจดูความคืบหน้าการก่อสร้างท่อระบายน้ำทิ้ง เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.พัฒพรอบอ้อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกลงพื้นที่ตรวจดูความคืบหน้าการก่อสร้างท่อระบายน้ำทิ้งหรือรางระบายน้ำถนนเส้นสันคูวังไผ่หก หมู่เก้าตำบลนครตกอำเภอเมืองนครสวรรค์เพื่อให้น้ำไหลสะดวกไม่ท่วมขังรอการระบายสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน นายกอบตนครสวรรค์ตกร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาเนื่อง ในเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.พัฒพรอบอ้อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกพร้อมคณะผู้บริหารกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการพนักงานและชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนคร ได้ร่วมกันแห่เทียนพรรษาไปถวายจำนวนห้าวัดวัดวังไผ่วัดสันคูวัดท่าทองวัดเขื่อนแดงวัดศรีสุวรรณ และวัดยางโทนในเขตพื้นที่ตำบลนครตกเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และสืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไปณองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตก
รายงาน